ไมค์ไร้สายที่มีหน้าจอแบบสัมผัสและเปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็นโลโก้หรือว่ารูปภาพของเราได้แบบนี้ ตัวนี้คือ SaramonicBlinkME บี ทู เป็นไมโครโฟนไร้สายที่ปรับแต่งเสียงตั้งค่าต่างๆ ด้วยการทัชสกรีนที่ตัวไมโครโฟนได้เลย รองรับคุณภาพเสียง Super ซี ดี Level ที่ สี่สิบแปด กิกะเฮิรตซ์ ที่ ยี่สิบสี่ บิต แล้วเราก็สามารถบันทึกเสียงได้ทั้งแบบโมโนและสเตอริโอ สามารถบันทึกเสียงได้นาน ยี่สิบสอง ชั่วโมง ผ่านตัวไมค์ได้เลยครับ หรือจะดาวน์โหลดแอป Saramonic เอาไว้ปรับแต่งและบันทึกเสียงก็ได้เหมือนกันครับ นอกจากหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองได้แล้ว ตัวรับสัญญาณยังทำหน้าที่เป็นทั้งเคสชาร์จ และตัวรับสัญญาณไปพร้อมกัน ภายในกล่องนี้ครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้เยอะมากเลย ทั้งสายต่อกับกล้อง ต่อกับมือถือทั้ง iPhone และ Android แม่เหล็ก สี่ อันเอาไว้หนีบกับเสื้อแบบนี้ทำให้เราแปะเครื่องได้สะดวกไม่ต้องคอยล้วงเสื้อบ่อยๆ แบบนี้เลยครับ และตลอดทั้งคลิปผมใช้เสียงจากไมค์ SaramonicBlinkME บี ทู ตัวนี้เสียงชัดเจนดีไหมครับ ใครที่กำลังหาไมค์ไร้สายแบบมืออาชีพ แล้วมีหน้าจอเปลี่ยนเป็นโลโก้ได้ ไมค์ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ พิกัดไมค์อยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างลองกดเข้าไปดูรายละเอียดและราคาก่อนได้เลยนะครับ